Science Around Us รายการที่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม สัปดาห์นี้พบกับ
คุณผู้ชมครับในยุคที่โควิด -19 กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกอย่างต่อเนื่องนะครับมีผู้เสียชีวิตนับพันนับหมื่นในทุกๆวันตอนมีสิ่งประดิษฐ์ที่จะไม่ค่อยมีใครนึกถึงอย่างถุงใส่ศพมาฝากกันครับหลังจากผลิตตัวอย่างของถุงใส่ศพเรียบร้อยแล้วนะครับทีมวิจัยเนี่ยได้นำมาทดลองกับศพหมูครับเปรียบเทียบกับถุงใส่ศพรุ่นเก่าซึ่งผลการทดลองก็เป็นไปในทิศทางที่น่าพอใจครับ
ช่วงสาระน่ารู้จะพาคุณไปพบกับ
แตงกวาเนี่ยเป็นพืชประจำโต๊ะอาหารที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในทางพฤกษศาสตร์ครับแตงกวาถือเป็นผลไม้ครับหลายคนคงเคยได้ยินครับว่าสาเหตุที่ทำให้แตงกวามีรสขมก็เพราะงูเลื้อยผ่านจะจริงหรือไม่วันนี้ปอนจะพาไปหาคำตอบกันครับ
ห้ามพลาดกับรายการ Science Around Us ทุกวันจันทร์ทางช่อง YouTube NSMThailand